เมื่อกลุ่มคนสุดท้ายที่รอดชีวิตจากไวรัสระบาดต้องมาอาศัยอยู่ร่วมกันความวุ่นวายจึงตามมา สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และแล้วก็มาถึง 3 ตอนสุดท้ายจากซีรีส์ชุด The Last Man on Earth ซีซั่นที่ 1 จากตอนที่แล้วที่ฟิลได้ไปเจอกับสองสาว เขาโกหกว่าเขาอยู่คนเดียว สุดท้ายเขาก็โดนจับได้และโดนทุกคนแบน สุดท้ายเขาสำนึกผิดและยอมที่จะซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และแล้วฟิลก็ได้หย่ากับแครอลหลังจากนี้ชีวิตของหนุ่มโสดฟิลจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย หลังจากฟิลกับแครอลตกลงที่จะหย่ากัน ทั้งสองคนก็มาบอกกับสมาชิกที่เหลือว่าตอนนี้ทั้งคู่ได้เลิกกันแล้ว หลังจากอยู่กินกันมาได้ 3 สัปดาห์ พอเกลได้ยินว่า 3 สัปดาห์เธอก็ต้องตกใจ เพราะเธอนึกว่าทั้งคู่นั้นแต่งงานกันมานานแล้ว หลังจากนั้นอิสระก็เป็นของหนุ่มโสด ฟิลกลับมาเล่นแผงๆตามใจเขาอีกครั้ง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีไอ้แครอลมาห้าม ขณะที่ฟิลกำลังเล่นสนุกอยู่คนเดียว สาวเกลก็มาหาฟิลที่บ้าน แล้วก็บอกว่าเธอไม่รู้เลยว่าฟิลกับแครอลเพิ่งแต่งงานกันได้แค่ 3 อาทิตย์ รู้แบบนี้ทำให้ฉันมองคุณเป็นคนใหม่ ถ้าคุณว่างๆเราไปหาอะไรสนุกๆทำกันไหม ฟิลก็รู้ได้ทันทีว่าสาวเกลกำลังอ่อยเขา แต่ขณะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอีแครอลก็เข้ามาขัดจังหวะ เธอบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำนะฉันมาเก็บของไม่ต้องสนใจฉัน เกลก็เลยบอกฟิลว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันมาหาคุณใหม่ตอนบ่าย3 โมง ทางด้านคู่ของทอสกับเมลิซ่า ทอสนั้นก็ดูเหมือนจะดูแลเมลิซ่าอย่างดีทำแพนเค้กรูปหัวใจให้เธอทุกเช้า และวันนี้พ่อหนุ่มทอสก็ตัดสินใจบอกความในใจออกไป บอกว่าตอนนี้เขามีความสุขมากแค่ไหน และผมรักคุณนะเมลิซ่าพ่อหนุ่มทอสหวังจะได้ยินคำบอกรักตอบ แต่เมลิซ่าก็พูดแค่ขอบใจนะทอสเล่นเอาพ่อหนุ่มทอสของเราเสียความรู้สึกไม่ใช่น้อย หลังจากนั้นพ่อหนุ่มฟิลก็เดินไปกินกาแฟ และได้เจอกับแม่สาวเอลิกา เธอก็อ่อยฟิลบอกเย็นนี้ฉันว่าจะไปเดินป่า ถ้าไม่ติดอะไรไปด้วยกันไหมแม้พอคนมันโสดนี่มันหล่อจริงๆ ฟิลก็บอกไปสิผมมีนัดกับเกลตอนบ่าย3แต่ไม่เกิน2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว5 โมงเจอกันนะจ๊ะหล่อขนาดนัดสาว2คนในวันเดียว ชีวิตกำลังดีแบบนี้ฟิลจึงตัดสินใจขับรถออกไป และเขาก็ได้เจอกับทอสที่กำลังเดินเศร้าๆอยู่ที่กลางถนน ฟิลก็เข้าไปทักทายบอกเป็นอะไรอะ dude ทอสก็เล่าให้ฟังว่าเขาเพิ่งบอกรักเมลิซ่าแต่เธอไม่บอกรักตอบ ฟิลก็ปลอบเขาอย่าคิดมากยังไงที่นี่ก็เหลือฉันกับนายเป็นผู้ชายแค่2คนเมลิซ่าเกลียดขี้หน้าฉันยังไงนายก็ปลอดภัยไอ้ทอสก็บอกมันไม่มั่นใจว่าจะไม่มีใครมาอีก ฟิลได้ยินดังนั้นก็เกิดกลัวว่าจะมีผู้ชายที่ไหนโผล่มาอีก เขาก็เลยรีบตรงไปที่บิลบอร์ดเพื่อจะไปพ่นสีสเปรย์ทับ เขาขึ้นไปพ่นสีบอกว่าไม่มีใครอยู่ที่ทักสันแล้ว ตอนนี้พวกเราย้ายไปที่เทมป้าเพื่อให้คนที่ผ่านทางมาไม่เข้ามาหาภายในเมือง แต่ขณะที่ฟิลกำลังจะวางใจว่าทุกอย่างจะปลอดภัย บันไดเหล็กที่เขาปีนขึ้นมาก็เกิดร่วงลงไปที่พื้น ชิบหายแล้วคราวนี้กูจะลงยังไงล่ะเนี่ย ฟิลพยายามตะโกนให้คนช่วยแต่ก็ไม่มีใครมา ขณะนั้นเองได้เวลานัดแม่สาวเกลก็มาหาฟิลถึงบ้าน มาพร้อมขวดไวน์และความหื่นกระหายอยากจะมีเพศสัมพันธ์ แต่เธอก็รอเขาอยู่นานจนหลับไปอีฟิลก็ไม่กลับมาสักที เพราะว่าตอนนี้มันติดอยู่บนบิลบอร์ดลงบ่ได้ ตอนนั้นก็ได้เวลานัดแม่สาวเอลิก้าก็มาหาฟิลที่บ้าน และพบกับเกลที่นอนหลับอยู่บนเตียง ทั้งคู่ก็ไม่รู้ว่าฟิลหายไปไหน ตอนนั้นแครอลก็เดินเข้ามาเก็บของ แล้วก็พูดประชดว่าสองคนนี้ไม่เสียเวลาหากินเลยนะ ดูเหมือนว่าแครอลก็ยังไม่หายเหม็นหน้าสาวสองคนนี้ ทางด้านพ่อหนุ่มทอสตอนนี้ก็งอนมาริซาแพนเค้กที่เคยเป็นรูปหัวใจก็กลายเป็นรูปวงกลมธรรมดา มาริซาพยายามง้อแต่พ่อหนุ่มทอสก็ยังงอนเธออยู่ทางด้านฟิลที่ติดอยู่บนบิลบอร์ดหลายชั่วโมงก็โดนแดดเผาจนตัวจะไหม้หมดแล้วจนแคเราเริ่มสงสัยว่าฟิลนั้นหายไปไหนคนอย่างเขาไม่น่าพลาดโอกาสมีเซ็กกับสาวๆได้เธอจึงเชื่อว่าฟิลกำลังตกอยู่ในอันตรายตอนนั้นเองตัดกลับมาเราก็จะเห็นว่ามีใครคนหนึ่งพาฟิลลงมาจากบิลบอร์ดแล้วตกกลางคืนแคเราก็มาบอกกับสมาชิกทุกคนให้ช่วยกันออกตามหาฟิลแต่แล้วตอนนั้นเองก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาแต่นั่นก็ไม่ใช่รถของฟิลและแล้วสาวๆก็ต้องรู้สึกตื่นเต้นจนมดลูกสั่นสะเทือนพอคนที่ลงมาจากรถเป็นหนุ่มหล่อร่างใหญ่กล้ามเป็นมัดๆอุ้มร่างไอ้หนุ่มฟิลลงมาจากรถเขาเป็นคนช่วยฟิลลงมาจากบิลบอร์ดนั่นเองเขาบอกว่าเขาขับรถผ่านไปและเห็นบันไดตกอยู่ที่พื้นมองขึ้นไปก็เห็นก้อนอะไรนอนขดสลบอยู่ก็เลยปีนขึ้นไปช่วยเขาลงมาสาวๆก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ถามว่าหนุ่มหล่อคนนี้ชื่ออะไรเขาก็บอกว่าเขาชื่อฟิลมิลเลอร์นี่มันบ้าไปแล้วคนทั้งโลกเหลือกันแค่นี้หนุ่มหล่อคนนี้ยังมาชื่อนามสกุลซ้ำกับไอ้ฟิลอีกทางด้านพ่อหนุ่มทอดเห็นหนุ่มหล่อก็เกิดอาการหวงก้างมาริซาจนเธอเริ่มไม่ชอบที่เขาทำตัวแปลกๆคู่รักที่เคยหวานตอนนี้ก็เลยทะเลาะกันคืนนั้นหลังจากที่ฟิลอาการดีขึ้นเขาก็ไปเคาะที่บ้านของเกลและถามเธอว่ายังสนใจมาหาอะไรสนุกสนุกทำกันหรือเปล่าแต่สาวเกลก็บอกเธอเปลี่ยนใจแล้วแน่สิมึงตอนนี้มีหนุ่มหล่อกล้ามแน่นเข้ามาแทนใครจะมาสนใจไอ้หนุ่มหน้าไหม้อย่างมึงเช้าวันต่อมาฟิลก็เรียกประชุมทุกคนในหมู่บ้านแล้วก็อ้างสิทธิ์ว่าในฐานะประธานาธิบดีของสหรัฐทุกคนก็งงว่าใครไปตั้งให้มึงเป็นตอนไหนแคเราก็เลยบอกว่าเราสองคนโหวตกันตอนอยู่ด้วยกันสองคนฟิลบอกว่ามีหนุ่มหล่อมาใหม่แถมยังชื่อซ้ำกับเขาอีกสาวๆก็บอกให้ฟิลนั้นใช้ชื่อกลางของเขานั้นก็คือแทนดี้แต่ฟิลก็บอกผมไม่ยอมผมอยู่ที่นี่มาก่อนผมต้องได้ใช้ชื่อฟิลแล้วก็ท้าไอ้หนุ่มหล่อแข่งเล่นเกมใครชนะก็จะได้ใช้ชื่อฟิลเหมือนเดิมสุดท้ายพ่อหนุ่มหล่อกล้ามใหญ่ของเราก็เป็นฝ่ายชนะและไอ้หนุ่มฟิลของเราก็ต้องถูกเรียกด้วยชื่อกลางของมันนั้นก็คือไอ้แทนดี้คืนนั้นฟิลไปหาแครอลที่บ้านก็พบว่าประตูบ้านของเธอนั้นถูกซ่อมแล้วแถมแครอลยังแต่งตัวซะสวยอีกเธอก็บอกว่าเธอกำลังจะทำพายไปให้ไอ้หนุ่มหล่อฟิลก็แปลกใจตอนอยู่กับกูไม่เคยเห็นทำอะไรแบบนี้ดูเหมือนเธอจะ move on จากเขาไปได้เรียบร้อยแล้ววันต่อมาไอ้หนุ่มหล่อก็มาเห็นวัวอยู่บนบ้านแล้วก็แปลกใจว่าทำไมมันขึ้นมาอยู่บนนี้ฟิลก็บอกว่าวัวมันขึ้นบันไดได้แต่มันลงไม่ได้คุณนี่ช่างไม่รู้อะไรซะเลยตอนนั้นหนุ่มหล่อของเราก็จัดการตบตูดแม่วัวแล้วก็สั่งให้มันลงบันไดไปจนสาวๆทั้ง4คนต่างประทับใจในความสามารถของเขาตอนนี้ไม่ได้มีแค่ฟิลที่รู้สึกอิจฉาตาร้อนไอ้หนุ่มทอดก็รู้สึกเกลียดขี้หน้าไอ้หมอนี่เหมือนกันจากนั้นไม่พอไอ้หนุ่มหล่อยังสร้างคอกให้วัวอยู่อีกฟิลก็ไปถามแครอว่าเมื่อคืนไปหาไอ้หนุ่มหล่อเป็นยังไงบ้างแครอก็แซวบอกแหมหึงฉันเหรอฟิลก็บอกเปล่ากูไม่ได้หึงแครอรู้ทันบอกยอมรับซะเถอะฟิลนายกลัวหมดความสำคัญเหมือนที่เคยเป็นมาตลอดทางด้านสาวคนอื่นๆก็หาโอกาสที่จะอยู่กับไอ้หนุ่มหล่อตอนนั้นไอ้หนุ่มหล่อก็บอกวันนี้มันจะออกไปหาบ้านอยู่แต่สาวๆก็บอกไม่เป็นไรมาอยู่บ้านฉันก็ได้ฟิลได้ยินดังนั้นจึงไม่ยอมบอกนายมาอยู่บ้านฉันดีกว่าอยู่ด้วยกันสไตล์ชายโสดละมันจะตายต่อมาไอ้หนุ่มหล่อก็ไปขับรถขยะเพื่อจะมาเก็บขยะออกจากที่บ้านฟิลก็ไปเจอกับไอ้หนุ่มทอสที่เดินอยู่กลางถนนและทอสก็ได้เห็นว่ามาริซาได้มานั่งรถขยะไปพร้อมกับไอ้หนุ่มหล่อ ทำให้เขาเกิดอาการเหม็นขี้หน้าไอ้หมอนี่ขึ้นไปอีกพอไอ้หนุ่มคนใหม่มาอยู่บ้านเดียวกับฟิลฟิลก็พยายามหาทางข่มเขาต่างๆนานาแต่พ่อหนุ่มคนนี้ก็ไม่สนใจพฤติกรรมปัญญาอ่อนของไอ้ฟิลเลยแม้แต่น้อยทางด้านทอดโมโหมาริซ่ามากก็เลยไปหาเธอที่บ้านด้วยความหึงหวงและใจร้อนเขาจึงบอกเลิกเธอตอนนี้สาวๆที่เหลือก็พากันรุมจีบไอ้หนุ่มใหม่แต่ดูเหมือนสาวที่มาแรงแซงโค้งนั้นก็คือแครอลของเรานั่นเองทางด้านฟิลกับทอดก็ปรึกษากันแล้วว่าจะกำจัดไอ้หนุ่มหล่อคนนี้ไปได้ยังไงคืนนั้นระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งประชุมกันอยู่ที่รอบกองไฟฟิลก็ได้พูดจาหาเรื่องไอ้หนุ่มหล่อคนใหม่แล้วก็บอกว่าฉันเป็นประธานาธิบดีฉันจะพูดอะไรก็ได้ตอนนั้นมาริซาไม่พอใจก็เลยเปิดโหวตใหม่สุดท้ายทุกคนก็โหวตให้ไอ้หนุ่มหล่อคนใหม่เป็นประธานาธิบดีหลังจากมันได้ตำแหน่งมันก็ถามว่าทำไมทุกคนถึงเลือกอยู่ที่หมู่บ้านนี้เมืองนี้มันแห้งแล้งปลูกอะไรก็ยากแต่ฟิลก็บอกว่านี่มันบ้านเกิดผมแล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องฟาร์มผมปลูกไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูไอ้ฟิลพูดไม่คิดอยากได้หน้าคืนนั้นก็เลยต้องออกมาถางพื้นหว่านเมล็ดทำเตรียมพร้อมโชว์ในวันพรุ่งนี้เล่นเอากูไม่ได้นอนทั้งคืนกันเลยทีเดียวพอฟิลกลับมาถึงหมู่บ้านในตอนเช้าทอดก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหาฟิลแล้วก็บอกว่าไอ้หนุ่มหล่อคนนั้นมันจัดการมีเซ็กกับสาวๆทุกคนไปแล้วฟิลรีบวิ่งไปดูแล้วก็พบกับแครอลที่นุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่แต่ปรากฏว่าเสียงครางของสาวๆไม่ใช่เสียงของการมีเซ็กแต่เป็นเสียงความฟินที่พวกเธอได้อาบน้ำจากฝักบัวอุ่นๆที่ไอ้หนุ่มหล่อคนใหม่มันได้ประดิษฐ์ขึ้นมาฟิลก็โล่งใจนึกว่ามันมีอะไรกับสาวๆแต่แล้วคืนนั้นเองไอ้หนุ่มหล่อมันก็ได้นัดเดทกับแครอลเสียงที่ทั้งคู่มีอะไรกันดังลั่นสนั่นหมู่บ้านเล่นเอาฟิลโกรธจัดและต้องการจะกำจัดไอ้หมอนี่ออกจากหมู่บ้านโดยเร็วโดยที่ไอ้หนุ่มทอดก็ตกลงจะร่วมมือด้วยเช้าวันต่อมาทั้งสองหนุ่มก็ร่วมกันวางแผนว่าจะกำจัดไอ้หนุ่มล่ำคนนี้ออกไปยังไงทอดก็เริ่มรู้สึกกลัวแล้วก็บอกว่าเขาไม่เคยฆ่าคนมาก่อนฟิลก็บอกว่าไม่เห็นจะยากเลยทอดเราก็แค่หลอกมันนั่งรถไปปล่อยไว้กลางทางทอดจึงนึกได้ว่าอีห่ามึงเคยทำแบบนี้กับกูนี่หว่าฟิลก็ยอมรับว่าตอนนั้นเขาคิดจะฆ่าทอดจริงแต่เขาก็เปลี่ยนใจทอดได้ยินดังนั้นจึงเสียใจและขอถอนตัวจากการกำจัดไอ้หนุ่มหล่อหลังจากนั้นฟิลก็มาหาแครอลเพราะว่าเขาเจอซากถุงยางอนามัยอยู่ที่ถังขยะหน้าบ้านเธอฟิลมาถามเธอว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นแครอลก็ยอมรับว่าเธอมีเซ็กกับไอ้หนุ่มหล่อโดยไม่มีเรื่องการปั๊มประชากรเข้ามาเกี่ยวข้องเธอแค่อยากจะสนุกไม่อยากจะผูกพันฟิลก็โมโหแล้วทำไมตอนกูมึงต้องแต่งงานด้วยต่อมาไอ้หนุ่มหล่อก็มาเก็บกระเป๋าออกจากบ้านของฟิลเพราะมันรู้ว่าฟิลไม่ชอบขี้หน้ามันต่อมาฟิลก็ได้ไปที่บาร์และไปนั่งคุยกับเพื่อนๆลูกฟุตบอลของเขาเขานั่งคิดถึงความไม่เอาไหนของแครอลแต่คิดไปคิดมาตอนนี้เขาดูเหมือนจะเริ่มรู้สึกถึงความดีของเธอความอ่อนหวานและเอาใจใส่ของแครอลทำให้ตอนนี้ฟิลรู้สึกคิดถึงเธอขึ้นมาอีกครั้งฟิลตัดสินใจหาดอกไม้ไปง้อแครอลแต่ดูเหมือนตอนนี้มันจะสายไปแล้วไอ้หนุ่มหล่อมันนั้นย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอซะแล้วคืนนั้นระหว่างที่ทุกคนนั่งรอบกองไฟไอ้ฟิลก็ได้ทำลายข้าวของที่หนุ่มหล่อประดิษฐ์มาคราวนี้มันไม่ยอมและสองคนก็จะมีเรื่องกันอีกทั้งทอที่มันโมโหฟิลเรื่องที่มันเคยคิดจะฆ่าเขาก็ได้บอกความจริงไปว่าแท้จริงแล้วฟิลคิดที่จะฆ่าไอ้หนุ่มหล่อทุกคนได้ยินดังนั้นก็รู้สึกว่าไอ้หนุ่มฟิลนี่มันเกินเยียวยาหนุ่มหล่อในฐานะประธานาธิบดีก็ได้ตัดสินใจที่จะขับไล่ฟิลออกจากหมู่บ้านทุกคนก็ได้แต่เสียใจที่มันต้องจบแบบนี้แต่ฟิลนั้นยังดื้อด้านไม่ยอมจากไป เขาวิ่งไปขังตัวเองไว้อยู่ในห้องในบ้าน 3 วันผ่านไประหว่างที่แครอลกำลังนั่งอยู่ในบ้านกับไอ้หนุ่มหล่อเธอก็อดที่จะเป็นห่วงฟิลไม่ได้เธอก็บอกว่านี่มัน3วันแล้วฟิลน่าจะตายเพราะขาดอาหารแต่ไอ้หนุ่มหล่อก็บอกถ้ามันตายก็ดีสิปัญหาทุกอย่างก็จบทางด้านฟิลก็ต้องขังตัวเองอยู่ในห้องต้องแดกทิชชู่ยาสีฟันประทังหิวคืนนั้นแครอลก็ได้มาบอกกับฟิลว่าทุกคนให้อภัยเขาแล้วให้ออกมาหาพวกเราที่รอบกองไฟแต่แล้วพอเขาออกมาไอ้หนุ่มหล่อก็จับเขามัดแครอลพยายามห้ามแต่มันก็ไม่ฟังมันพาฟิลขับรถไปไกลไปทิ้งไว้ที่กลางทางพร้อมกับทิ้งอาหารไว้ให้เพียงเล็กน้อยบอกว่าหลังจากนี้อย่ากลับมาที่หมู่บ้านอีกฟิลถูกทิ้งไว้กลางทางพร้อมกับเสบียงอันเล็กน้อยแป๊บเดียวฟิลก็แดกเสบียงจนหมดเขาทำอะไรไม่ได้จะหันหลังกลับไปก็ไม่ได้ทางด้านมาริซาก็ได้มาขอโทษทอดทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันและได้กลับมารักกันอีกครั้งขณะที่ฟิลกำลังจะนอนแห้งตายอยู่กลางถนนตอนนั้นเองแครอลก็โผล่มาเธอบอกว่าเธอกะแล้วว่าเสบียงแค่นั้นคุณคงกินไม่พอก่อนที่เธอจะจากไปฟิลก็ได้ร้องเพลงที่เขาแต่งให้แครอลพอฟิลร้องเพลงจบแครอลก็ถามว่าเราจะไปไหนกันดีฟิลแปลกใจมากที่แครอลเลือกที่จะอยู่กับเขาเธอบอกว่าก็คุณต้องการฉันอีกอย่างเธอก็ไม่อยากอยู่กับคนที่สามารถทิ้งคนให้ตายกลางทะเลทรายได้จากนั้นฟิลก็มาขึ้นรถของแครอลทั้งคู่ตกลงกันว่าเราจะมาเริ่มทำความรู้จักกันใหม่แครอลก็บอกว่าสวัสดีฉันชื่อแครอลเกิดราศีพิจิกเป็นลูกคนเดียวฟิลก็บอกว่าสวัสดีผมชื่อฟิลมิลเลอร์เกิดราศีเมถุนมีพี่ชายหนึ่งคนแครอลก็บอกไม่เห็นเคยรู้เลยว่าคุณมีพี่ชายฟิลก็บอกว่ามีอีกหลายอย่างที่คุณไม่รู้จักเกี่ยวกับผมแต่ทั้งสองคนยังมีเวลาอีกมากมายในการทำความรู้จักกันทั้งคู่ขับรถต่อไปด้วยกันฉากสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าที่สถานีอวกาศนอกโลกได้มีนักบินอวกาศคนหนึ่งติดอยู่ในนั้นและเขาคนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นพี่ชายของฟิลนั่นเองและแล้วซีซั่นแรกของซีรีส์เรื่อง The Last Man on Earth ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์ชุดนี้สนุกถูกใจกันบ้างหรือเปล่าถ้าอยากดูซีซั่น2ต่อก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจคอมเมนต์บอกผมกันได้ถ้า feedback ดีรับรองมีภาคต่อแน่นอนสำหรับซีรีส์ชุด The Last Man on Earth ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2015 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 7.3 คะแนนและกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
No no ne ka re kan ta ta ni ha me ta mi ka ra ka e aro ne hang 我米山多，米红山高，里干达多米红米红米黑沙当，米刚沙刀，罗好米让，来给达当罗哈嘎拉美达耶达萨贝给他的，罗嘎米嘎给嘎达。